ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการทำนายทายทักนะคะยังอยู่กับอาจารย์ณชนันท์มากมูลนะคะในส่วนของชื่อบอกเรื่องราวนะคะในช่วงนี้นะคะยังรับสายสดของคุณผู้ชมอยู่นะคะที่มีความสนใจอยากจะให้อาจารย์วิเคราะห์ชื่อให้นะคะแล้วก็พิเศษหนึ่งคำถามสำหรับดวงชะตาของท่านด้วยในช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็น คุณผู้ชมที่มาเปลี่ยนชื่อกับอาจารย์ไปแล้วนะคะแล้วก็ สนใจเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาด้วยอยากเรียนว่าการตรวจดวงชะตาเนี่ยเป็นเหมือนการตรวจแผนที่ชีวิตของตนเองอย่างน้อยนะคะถ้าท่านไม่ได้มี การเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่บ่อยครั้งนักไม่ใช่นักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตรวจดวงชะตาอย่างน้อยปีละครั้งการตรวจดวงเพื่อให้ทราบแนวโน้มของชีวิตว่าปีนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอย่างไรเป็นช่วงที่ดวงดีหรือมีเคราะห์เราจะได้วางแผนกับชีวิตได้เราจะ เดินหน้าหรือว่าชะลอไว้นะคะเอาละค่ะการตรวจดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยของอาจารย์ณชนันท์นะคะ เราจะคำนวณนะคะจากวันที่เกิดเดือนเกิดพศเกิดนะคะแล้วก็เวลาเกิดของท่านตรวจดวง12ราศีแบบนี้นะคะสามารถบอกเรื่องราวชีวิตของท่านได้นะคะตั้งแต่พื้นดวงเดิมกันเลยนะคะพื้นดวงเดิมเนี่ยดวงดาวทั้ง12ดวงนะคะทั้ง12ดวงตรงนี้จะบ่งบอกนะคะในเรื่องของชีวิตของท่านการเงินของท่านจะเป็นอย่างไรวาสนาของท่านจะเป็นอย่างไรสังคมนะคะเพื่อนฝูงเป็นอย่างไรพี่น้องเป็นอย่างไรกันบ้างส่งเสริมสนับสนุนท่านไหมท่านมีโอกาสที่จะมีบ้านมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองหรือเปล่าหลายๆท่าน ถามว่าจะมีรถเป็นของตัวเองไหมนะคะแล้วก็บริวารดีไหมจะมีลูกหรือเปล่ามีลูกพึ่งได้ไหมอะไรไหมก็สามารถดูได้เช่นกันชีวิตคู่ล่ะครอบครัวดีไหม นะคะ คู่ครองจะดีหรือเปล่าคู่ครองเป็นแบบไหนสามารถบอกได้จากโหราศาสตร์ไทยนะคะจะทำธุรกิจผู้ที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับเราดีหรือเปล่าทำดูได้เหมือนกันจะมีเกียรติยศชื่อเสียงความน่าเชื่อถือไหมจะรับราชการนะคะรับตำแหน่งอะไรต่างๆเหล่านี้ดีหรือเปล่านะคะหรือกับเรื่องงานจะทำงานเอกชนราชการหรือว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวดีนะคะก็สามารถดูได้จากโหราศาสตร์ไทยเช่นกันรับผลรายได้จากมันจะมาจากไหนนะคะสามารถดูได้แล้วก็การตรวจดวงแบบนี้ยังสามารถดูได้ในส่วนถึงนะคะดวงณปัจจุบันดาวเสาร์และราหูที่อยู่ในราศีตุลส่งผลอะไรกับดวงท่านบ้างนะคะแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆชีวิตเวลาเคลื่อนย้ายไปการเดินทางของชีวิตดวงดาวเคลื่อนย้ายไป การดำเนินชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านดีและร้ายซึ่งจะเกิดผลอย่างไรอันนั้นต้องตรวจดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยกันค่ะนะคะเอาละค่ะมารับสายที่คออยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณรัตนีนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณรัตนีสนใจเรื่องอะไรคะ
เรื่องชื่อค่ะ
เรื่องชื่อนะคะโทรจากจังหวัดไหนคะ
ค่ะ โทรจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าของคุณรัตนีนะคะเกิดวันศุกร์ประมาณกี่โมงได้ไหมคะ
ไม่ได้ถาม แม่นะคะเพราะว่าแม่ก็เสียแล้ว
โอเคเดี๋ยวอาจารย์เช็คให้นะคะปัจจุบันอายุ
ค่ะ 33ย่าง34จ้ะ
33เหรอคะ
ค่ะเดี๋ยววันที่4นี่ก็คงจะเข้า34แล้วมั้ง
เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจอายุตัวเองเอาละค่ะคือเดี๋ยววันเกิดนี้จะเต็ม34นะคะ
จ้ะ
เอาละค่ะ เอ๊ะไม่ใช่สิเต็มแล้วสิคะ เต็มแล้วค่ะเต็มแล้วเต็ม34เนาะเต็ม 34เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวอาจารย์เช็คนิดนึงว่าคุณเกิดวันศุกร์แท้หรือเปล่านะคะเป็นคนรักสวยรักงามไหมคะเนี่ย
จ้ะ ค่ะเป็นคนรักสวยรักงามค่ะแล้วก็ชอบสะอาดด้วยค่ะ
ชอบแต่งตัวชอบสะอาดสะอ้านเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือชอบประดิษฐ์ประดอยด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าไม่สวยส่องกระจกหลายรอบกว่าจะออกจากบ้านไม่ออกใช่ไหมเนี่ยไม่สวยเนี่ย
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะ
เอาละค่ะนะคะทีนี้อาจารย์เช็คนิดนึงนะคะในช่วงอายุ28ถึง32 ปีนะคะ ในช่วง28ถึง32คุณมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเรื่องที่อยู่ที่ทางหรือมีการเปลี่ยนย้ายที่อยู่ไหมคะ
ค่ะได้ย้ายที่อยู่นะคะ
มีใช่ ย้ายที่อยู่นะคะเอาละค่ะเพราะว่าอิทธิพลตรงนี้ ในช่วงนี้ความรักของคุณยังราบรื่นอยู่ไหมคะ หมายถึง28ถึง32 ปียังราบรื่นอยู่ไหมคะ
ก็ยังดีอยู่นะคะ
ยังดีอยู่นะคะเอาละค่ะนะคะคุณเกิดวันศุกร์นะคะวันศุกร์แท้ด้วยอาจารย์จะดูว่าตั้งแต่อายุ33 ปีเป็นต้นมานะคะ33 ปีเป็นต้นมาเนี่ยมันเริ่มมีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตคู่นะคะก็อาจจะมีเรื่องของความน้อยอกน้อยใจบ่อยขึ้น เกิดบ่อยไหม
ค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงแหละค่ะ
เป็นยังไงนะคะ
ตอนที่อายุย่าง33ก็เป็นอย่างที่
อ๋อเป็นอย่างที่อาจารย์พูดก็คือว่าเริ่มมีเรื่องของความน้อยอกน้อยใจกันบ่อยๆนะคะความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะ
อาจารย์พูดแล้วค่ะ ค่ะน้อยอกน้อยใจจริงแหละค่ะ ค่ะ
ละค่ะวันศุกร์แน่นอนนะคะดังนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะดูชื่ออาจารย์เรียนได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีเคราะห์นะคะเริ่มดวงจะไม่ค่อยดีแล้วยังไงก็ตามนะคะในเรื่องของความรักเปราะบางมากจะต้องระวังนะคะจะมีเรื่องของความน้อยอกน้อยใจกันนะคะ แล้วก็ถ้าไม่รักษาความรักให้ดีนะคะ มันก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่ามีคนกลาง หรือมือที่3เข้ามาแทรกได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะคะทีนี้จากอิทธิพลจากชื่อของคุณรัตนีแน่นอนที่สุดค่ะจากอิทธิพลชื่อนี้เกิดวันศุกร์วันศุกร์ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนห้ามมีในชื่อดังนั้นชื่อของคุณรัตนีเนี่ยก็จะมีอักษรที่เป็นการกินีกับวันเกิดที่นำหน้าเลยนะคะ อักษรที่เป็นกาลกินีทำให้ชีวิตติดขัดไม่ราบรื่นนะคะส่งผลทำให้ชีวิตพบกับความลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะอุปสรรคจะเข้ามายามที่ดวงดีได้ไม่เต็มที่นะแต่ว่าในช่วงนี้กำลังเข้าสู่ช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีด้วยมีเคราะห์มันก็เหมือนจะเป็นตัวซ้ำเติมให้มีปัญหามากยิ่งขึ้น แต่ตัวคุณเองเนี่ยโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่าในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองเนี่ยมันมีเข้ามาอยู่เสมอๆแต่อักษรที่ไม่ให้คุณกับวันเกิดตรงนี้ก็เป็นตัวบั่นทอนทำให้คุณเนี่ยใช้จ่ายเงินเก่งจะเก็บเงินไม่อยู่นะ
ค่ะ
คะดังนั้นอิทธิพลจากตรงนี้นะคะรัตนีอักษรที่เสียตรงนี้ต้องระวังในเรื่องของ คือคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะแล้วคุณก็เป็นคนที่เชื่อใจคนด้วยแต่ขณะเดียวกันจากอักษรที่ไม่ให้คุณมันจะเป็นตัวที่ทำให้ ความไว้เนื้อเชื่อใจที่คุณมีให้กับคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยซื่อสัตย์กับคุณนะเขาจะไม่ค่อยตรงไปตรงมาหรือเขาจะไม่รักษาสัญญาคำพูดกับคุณรัตนีค่ะ นะคะเจอบ่อยไหมคะเรื่องเหล่านี้
จริงค่ะ หนูเจอมาแล้วค่ะ
นะคะ สิ่งที่ระวังอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะจะมีจุดอ่อนในเรื่องของสุขภาพก็คือในเรื่องของอาหารการกินระบบการย่อยนะคะแล้วก็กระเพาะอาหารด้วยค่ะที่ต้องระวัง นะคะ คุณรัตนีเป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องสุขภาพ
ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้กำลังลดหุ่นอยู่ไม่ค่อยจะกินข้าวเยอะนะคะ
อ๋อนะคะ
ไดเอะอยู่ค่ะ
ยังไงก็ตามนะคะแล้วส่งผลในเรื่องของกระเพาะอาหารบ้างหรือยังถึงแม้ว่าเราจะดูแลหุ่นอยากจะให้น้ำหนักลดลงแต่เราก็ต้องดูแลสุขภาพ 50% มาจากตัวเราเองต้องทานอาหารให้ครบนะคะถ้าทานอาหารไม่ครบหมู่คุณอาจจะเป็นคนที่ขาดสารอาหารก็ได้หรือว่า งดมื้อใดมื้อหนึ่งไปนะคะน้ำย่อยมันก็จะไปกัดกระเพาะแทนก็จะกลายเป็นกระเพาะไปตอนนี้เริ่มมีผลอะไรหรือยังตั้งแต่ลดหุ่นเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นจะมีผลอะไรเลยค่ะเพราะว่าวันศุกร์ก็ งดกินเนื้อสัตว์นะคะวันเกิดของตัวเองงดกินเนื้อสัตว์เลยค่ะ
อ๋อลด
กินแต่ผักอะไรอย่างนี้ไปนะคะ
ทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงแล้วก็ไปเพิ่มผักผลไม้นะ เอาล่ะค่ะฝากไว้ด้วยอิทธิพลจากชื่อรัตนีเมื่อคำนวณจากวันที่เกิดเดือนเกิดพศเกิดการออกเสียงตรงนี้ยังไม่สอดคล้องกับวันที่เกิดเดือนเกิดพศเกิดทำให้สิ่งที่คุณทุ่มเทมุ่งหวังเอาไว้เนี่ยชีวิตของคุณจะไม่ได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆนะมันจะได้ไม่เต็มที่ถามว่าเหนื่อยไหม
ค่ะ
คือสิ่งความรู้สึกของคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทแล้วเหนื่อยตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยแต่ในความสำเร็จมันได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆนะ ค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะคุณรัตนี
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ เอาละค่ะรับสายต่อไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ค่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะคุณกิติชานะคะ
ค่ะ
กิติชาเกิดตี 3เป็นคืนวันไหนเช้าวันไหนคะ
ก็คือ พอเที่ยงคืนของวันอังคารไอ เช้ามืดของวันพุธนะคะ
อ๋อคืนวันอังคารสว่างมาเป็นวันพุธนะคะ
ค่ะ
ค่ะโทษจากจังหวัดไหนคะ
อ๋อปราจีนบุรีอะค่ะ
ปราจีนนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันชื่อนี้เป็นชื่อเดิมหรือชื่อใหม่อะคะ
ค่ะ ชื่อใหม่นามสกุลใหม่ค่ะ
ชื่อใหม่นามสกุลใหม่ชื่อนี้ใช้มานานแค่ไหนคะ
อืมใช้มาประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีเนาะ
ค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะของคุณกิติชาแล้วชื่อนี้เมื่อกี้ อาจารย์อยากถามความหมายของชื่อค่ะ แปลว่า
เขาบอกว่าแปลว่าผู้ที่เกิดมาอย่างมีเกียรติค่ะ
ผู้ที่เกิดมามีอะไรนะ
อย่างมีเกียรติ
อย่างมีเกียรติ
ค่ะ
กิติชาชาแปลว่าเกิดมากิติมาจากคำว่ากิติกิติเนาะถ้าไม่งั้นบางคนก็จะสะกดด้วยกอไก่สระอิแล้วก็ต่อเต่าสระอิกิติ
ค่ะ
นะแปลว่าเกียรติอันนี้ที่สะกดแบบนี้นี่ตั้งเองหรือมีใครตั้งให้อ่ะ
ค่ะ อ๋อมีเพื่อนของแม่ค่ะเขาตั้งให้
เพื่อนของแม่ เพราะว่าตั้งมาสะกดแบบนี้เพื่อให้ได้กำลังเลข15ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบพอดีว่าเขาแนะนำมา
เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะเกิดขึ้นวันอังคารเช้าวันพุธนะคะตามหลักของโหราศาสตร์ไทยหรือของตามทักษะเนี่ยยังถือเป็นวันเดิมอยู่ก็คือวันอังคารก็คือนะคะวันอังคารอักษรที่เป็นกาลกินีกับวันเกิดนะคะได้แก่กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังและงองูนะคะดังนั้นชื่อของคุณกิติชาก็ยังมีกอไก่ที่เป็นกาลกินีกับวันเกิดอยู่อันนี้เราดูตามหลักของทักษะแล้วก็ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือมีกอไก่ที่เป็นกาลกินีนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับพุธนะคะสว่างมาเป็นวันพุธ
ค่ะ
ของอาจารย์เองจะตัดกาลกินีของทั้งอังคารและวันพุธเลยถ้าสำหรับวันพุธเนี่ยจอจานฉอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอและยอผู้หญิงห้ามมีในชื่อเช่นกันดังนั้นชื่อของน้องกิติชาก็จะมีอักษรที่เป็นกาลกินีกับวันเกิดอยู่
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนมา4 ปีตรงนี้นะคะ ถ้าใช้อักษรชื่อแบบนี้เนี่ย อุปสรรคก็จะเยอะเหมือนกันนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะบางครั้งบางอย่างไม่น่าจะเหนื่อยมากหรือว่าดูแล้วน่าจะสบายๆแต่ของน้องกิติชาเข้าไปทำเนี่ยรู้สึกเข้าไปจับไปทำปุ๊บมันรู้สึกมันมีอุปสรรคเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นไหมคะ
อ๋อก็มีบ้างอะค่ะ
นะคะดังนั้นอิทธิพลจากชื่อตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าในชื่อพอใช้อักษรที่ไม่ให้คุณแบบนี้จะส่งผลเสียก็คือเวลาจะจับจะทำอะไรก็ตามอุปสรรคจะเยอะถึงแม้ว่าจะได้เงินทองเข้ามาก็จริงแต่จะเก็บเงินไม่อยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
คะจะเก็บเงินไม่อยู่สังเกตตัวเองไหมคะตั้งแต่ใช้ชื่อนี้มาเนี่ย มันมีเรื่องของความผิดหวังอยู่บ่อยครั้งนะ
อืมแต่ส่วนมากหนูคิดว่าตั้งแต่เปลี่ยนมานี่คือชีวิตค่อนข้างดีขึ้นเพราะว่า คือตอนเมื่อก่อนที่จะเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะแบบมีปัญหาเยอะกว่านี้มากเลยอะ
ชื่อเดิมชื่ออะไรคะ
ชื่อสุภาวินีอะค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สุภาวินี
สุภาวินีนะคะ
ค่ะ
สุภาวินี แต่ว่าจริงๆแล้วว่าในศาสตร์แห่งการตั้งชื่อตรงนี้เนี่ยชื่อมีผลกับชีวิต 25% ดวงชะตาอีก
ค่ะ
25% แต่อาจารย์กำลังบอกว่าถ้าชื่อ
ค่ะ
ที่อาจารย์วิเคราะห์ไปอาจารย์วิเคราะห์ตามเนื้อผ้า
ค่ะ
25% จากชื่อเนี่ยมันมีจุดข้อเสียอยู่แต่ขณะเดียวกันดวงชะตาเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงที่ดวงน้องไปเปลี่ยนตอนจังหวะที่ดวงดีอยู่นะคะเป็นช่วงที่ดวงดีชื่อที่เป็นแบบนี้เนี่ยชื่อที่ไม่เป็นมงคลแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวบั่นทอนแทนที่จะได้ดีมากกว่านี้เราอาจจะได้ไม่เต็มที่แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าดวงไม่ดีชื่อเป็นแบบนี้มันจะเห็นผลชัดเจนจะเป็นตัวซ้ำเติมให้มีปัญหามากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นอาจารย์ถามว่า
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพ นะคะตั้งแต่ใช้ชื่อนี้มาค่ะบริเวณช่องคอลำคอต่อมทอนซิลมีอาการพวกนี้บ่อยไหม
ค่ะ อ๋อก็มีบ้างอะค่ะ
ในเรื่องของภูมิแพ้ล่ะคะ
เป็นอยู่ค่ะ
อันนี้มาจากชื่อหมดเลยนะคะอีกสิ่งหนึ่งสำหรับชื่อนี้นะคะก็คือในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นบริเวณเอวถึงเท้าส่งผลถึงหลังนะคะที่จะมีปัญหาได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีอาการบ้างหรือยังคะใช้มา4 ปี
เออถ้าว่าแบบกระดูกหลังถึงเอวนี่ตอนนี้ยังไม่มีอะค่ะตอนนี้จะมีแต่ว่าเป็นภูมิแพ้พอแบบพอ
นะคะ
ช่วงค่ำปุ๊บเนี่ยจะจามแล้วก็อันนี้ทุกวัน
มีปัญหาภูมิแพ้แล้วก็อะไรนะคะ
ขณะ ก็มีภูมิแพ้เนี่ยแหละค่ะ
เป็นภูมิแพ้เพราะว่าจากอิทธิพลจากชื่อนอกจากในเรื่องของการกินีแล้วใช้อักษรนี้ไม่ให้คุณอาจารย์บอกได้เลยว่าชื่อนี้จะมีจุดอ่อนก็คือในเรื่องของบริเวณช่องคอลำคอต่อมทอนซิลแล้วก็ภูมิแพ้นะอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังต่อไปก็คือในเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นบริเวณเอวถึงเท้าส่งผลถึงหลังที่จะต้องระวังดังนั้นสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์ไปอาจารย์วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าส่วนไหนดีจะบอกดีส่วนไหนเสียจะบอกเสียปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ 26ค่ะ
26 ปีนะคะเกิดขึ้นวันอังคารเช้าวันพุธนะคะ26 ปี ดังนั้นอิทธิพลตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงว่ามันเป็นช่วงจังหวะค่ะอาจารย์ย้อนกลับไปนะช่วงตั้งแต่คุณอายุ23 ปีเป็นต้นมา คุณมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจบ่อยเลยใช่ไหม
อ๋อก็มีอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
คุณจะมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจคุณจะทำงานอะไรอยู่หรือว่าคุณจะหางานทำอะไรก็ตามอุปสรรคจะเยอะมาก งานก็ไม่ได้ดั่งใจนะเงินทองก็ไม่ได้ดั่งใจความรักคุณก็ไม่สดใสด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
อ๋อไม่อะค่ะมันเป็นบางเรื่อง
อ้าวแล้วเป็นยังไงเรื่องงานเป็นยังไง
อ๋อพอดีหนูไม่ได้ทำงานหรอกค่ะพอดีว่าเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
ทำอะไรนะคะ
พอดีมีครอบครัวแล้วอะค่ะ
มีครอบครัวแล้ว
เป็นแม่บ้านอยู่ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะ
ก็โอเคอะค่ะ
แล้วไม่ต้องทำงาน
ค่ะ พอดีว่าแฟนทำคนเดียวอะค่ะ
แล้วเงินทองล่ะคะ
ก็ มีใช้ตลอดนะคะไม่ถึงกับขั้นขัดสนแล้วก็ไม่ถึงกับมีมากจนเกินไป
นะคะแล้วเรื่องของความรักอะคะ
ค่ะ ก็ ปกติเหมือน ช่วงแรกๆอะค่ะ
ถ้าเกิดคุณบอกว่าดีแล้วคุณเปลี่ยนชื่อทำไมอะ
อ๋อพอดีว่า ชื่อเดิมมันใช้ ไอชื่อเดิมอ่ะมันใช้กับนามสกุลของแฟนแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนั้นจะมีปัญหาเยอะมาก
<laughs> อาจารย์จะบอกค่ะว่าสิ่งที่พูดไปอ่ะจริงๆแล้วที่คุณเจออยู่ปัญหาที่เจออยู่อ่ะมันมาจากดวงชะตาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่คืออายุเข้า23
ก็ไม่รู้ ค่ะ
ปีเป็นต้นมาดวงไม่ค่อยดีด้วยดังนั้นพอดวงไม่ดีนะคะมันก็เป็นช่วงจังหวะที่ชื่อมีปัญหาด้วยมันก็เลยทำให้ความสุขหรือความสำเร็จเนี่ยคุณได้มันเหมือนเป็นตัวซ้ำเติมอยู่แต่ขณะเดียวกันพอเปลี่ยนชื่อถึงแม้ว่าในชื่อนี้จะไม่มี ในเรื่องของเลขศาสตร์ดีนะคะเลขศาสตร์ดีนะคะแต่ว่า เลขศาสตร์ดีอย่างน้อยก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาไปแต่ว่าอิทธิพลสำหรับสิ่งเหล่านี้ถ้าชื่อของคุณดีกว่านี้คุณก็มีโอกาสที่จะผ่อนคลายหรือว่ามีความสุขมากกว่านี้ค่ะเอาละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะดังนั้นอาจารย์พูดตามเนื้อผ้าส่วนไหนดีจะบอกดีส่วนไหนเสียจะบอกเสียนะคะเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะเดี๋ยวมาพบกันในช่วงสุดท้ายค่ะ